กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ขอนำท่านเข้าสู่รายการ พช.พบประชาชน
เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพช.พบประชาชนทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ พบกันทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอยู่กับผมดีเจขุมทรัพย์อัศวณัฎฐ์ ชินพันธ์ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถือเป็น ซีซั่นที่สองแล้วนะที่เราได้มาจัดรายการพช.พบประชาชน ซึ่งในซีซั่นแรกเนี่ยเราดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะนำเรื่องราวข่าวสารความก้าวหน้าโครงการต่างๆของกรมการพัฒนาชุมชน มาบอกเล่าสู่ท่านฟัง และวันนี้ยังมีสัมภาษณ์พิเศษท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านอรรษิษฐ์ สัมพันธรัตน์ในหัวข้อเรื่อง การดำเนินงานตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งใน ช่วงแรกเราจะนำเรื่องราวข่าวสารในรอบสัปดาห์มาเล่าสู่ท่านฟังและในช่วงที่สองก็จะเป็นการสัมภาษณ์ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ข่าวแรกในวันนี้เป็นการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญา โดยกรมการพัฒนาชุมชนจะดำเนินการเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมจนถึงวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างทอผ้า กลุ่มทอผ้าหรือว่าประชาชนทั่วไปที่สนใจ สมัครเข้า ประกวดผ้าลายพระราชทาน ได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอที่ท่านมีภูมิลำเนา แล้วก็จะมีการตัดสินการประกวดโดยแบ่งออกเป็นสี่รอบดังนี้ รอบที่หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นการตัดสินการประกวดในระดับภาค รอบที่สองในวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นการตัดสินรอบก่อนรองชนะเลิศ รอบที่สามในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นการตัดสินรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบ semi-final แล้วก็รอบที่สี่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นการตัดสินการประกวดในระดับประเทศ หรือว่ารอบ final ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับกลุ่มทอผ้า ช่างทอผ้าแล้วก็พี่น้องประชาชนที่สนใจ ติดต่อสอบถามแล้วก็สมัครได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ข่าวต่อมาครับก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ร่วมงานโอท็อปภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนวัตกรรมภูมิปัญญา กลับมาอีกครั้งครับกับงานที่รวบรวมสุดยอดงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่า มรดกทางภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์ล้ำค่าจากชุมชนแล้วก็ด้วยสุดยอดนวัตกรรมแห่งภูมิปัญญาจากทั่วประเทศ เรายกมาไว้ในที่เดียว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับกรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดจัดงานโอท็อปภูมิภาค ขึ้นจำนวน ห้า ครั้ง กระจายไปในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ โดยได้ดำเนินการจัดไปแล้ว สาม ครั้ง แล้วก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับครั้งที่สี่ แล้วก็อีกครั้งที่ห้าก็จะดำเนินการต่อไปตามลำดับดังนี้ครับ ครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สามถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสนามยิงปืนชพันสอง ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ครั้งที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ณ บ้านสารป่าแดดหมู่ที่สอง ตำบลเวียงของ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ครั้งที่สามเมื่อวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ แล้วก็ครั้งที่สี่นี่กำลังดำเนินการนะครับระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายนะครับก็กำหนดดำเนินการในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณเวทีกลางสะพานหิน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ก็วันนี้นะครับก็ขอเชิญชวน พี่น้องชาวนครราชสีมา แล้วก็พี่น้องที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับมาร่วมช็อปชมชิม อิ่มใจในที่เดียว ท่านจะได้พบกับสินค้าแห่งภูมิปัญญา สุดยอดงานหัตถศิลป์อันล้ำค่าจากชุมชน กว่า สามร้อย รายการนะครับ กว่า สามร้อย ร้านค้า ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรม ก็ชมมินิคอนเสิร์ตของศิลปินนักร้องต่างๆ แล้วก็ร่วมลุ้นรับรางวัลมากมายนะครับในภายในงาน ก็มาเดินมาชมมาเที่ยวมาให้กำลังแรงใจกับพี่น้องจากทั่วทุกสารทิศนะครับ เป็นการเดินในเต็นท์ติดแอร์นะครับ เย็นสบาย แล้วก็ได้ชมสินค้าได้ชิมอาหารอร่อย แล้วก็ดู ศิลปะวัฒนธรรม ชมมินิคอนเสิร์ตต่างๆ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าเราจะมาพบกับการสัมภาษณ์พิเศษ ในหัวข้อเรื่องการดำเนินงานตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านอรรษิษฐ์ สัมพันธรัตน์ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วมาพบกันอีกครั้งครับ
เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
พบกันอีกครั้งกับรายการพช.พบประชาชน กับผมดีเจขุมทรัพย์อัศวณัฎฐ์ ชินพันธ์ วันนี้เรามาพร้อมกับเรื่องราวข่าวสารดีๆ ในงานพัฒนาชุมชนที่จะบอกเล่าสู่ท่านฟังครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านอรรษิษฐ์ สัมพันธรัตน์ ท่านจะมาพูดคุยกับพวกเราในหัวข้อเรื่อง การดำเนินงานตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนี้ผมอยู่กับท่านอธิบดีแล้วครับ สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ โครงการตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีที่มาและก็วัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ากรมการพัฒนาชุมชนเป็นหนึ่งในเจ็ดกรมของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าพัฒนาชุมชนนะก็คือมีความใกล้ชิดกับชุมชนนะครับทั้งประเทศ เรามีแนวทางขับเคลื่อนนะครับในการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็คือภายใต้วิสัยทัศน์เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราต้องมีสองเรื่องที่สำคัญก็คือเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงและชุมชนมีความเข้มแข็ง การที่เราจะมีเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงได้เนี่ยทุกคนก็ต้องมีอาชีพมีรายได้นะเมื่อทุกคนมีอาชีพมีรายได้แล้วเนี่ย ก็ถ้าทำได้ดีทำได้พัฒนาขึ้นมันก็จะต่อยอดไปสู่ความมั่นคงนะครับของครอบครัวนะครับในส่วนที่สองก็คือชุมชนเข้มแข็ง เมื่อ เห็นว่าในพื้นที่เนี่ยทำงานแล้วเนี่ยมีอาชีพมีรายได้สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ คนที่ เราจะเห็นในพื้นที่เนี่ยว่าจะมีคนที่เป็นรุ่นของ สูงอายุกับเด็กเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าพื้นที่ไหนมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจมีชุมชนเข้มแข็งเนี่ยเราจะเห็นคนวัยทำงานเนี่ยเขาจะมาอยู่ในพื้นที่อันนั้นคือหลักสำคัญนะครับที่เราต้องการที่จะ change for good นะเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรมนะและสามารถตอบสนองการแก้ไขปัญหาของพื้นที่ได้ ก็คือเราต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถที่จะกลับมาทำงานที่บ้านนะซึ่งการที่ทำงานอย่างเงี้ยนะครับจะให้ ตำบลเข้มแข็งได้เนี่ย เราก็ต้องมีภาคีเครือข่ายที่จะมาร่วมกันไม่มีใครทำงานคนเดียวสำเร็จนะ ในพื้นที่เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าอย่างเราเนี่ยคือภาครัฐนะครับกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็จะต้องมีเครือข่ายที่จะมาร่วมกันเราก็จะมี ทางทางภาค การศึกษาภาคศาสนาเนี่ยเข้ามาช่วยในโค้ชชิ่งมาใช้องค์ความรู้ต่างๆนะในการสอนนะครับให้กับ ทางพื้นที่ในองค์วิชาความรู้ที่ที่ท่านมีนะครับที่สำคัญก็คือประชาชนเนี่ยเป็นภาคีเครือข่ายที่สำคัญเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยภาครัฐจะ เขาเรียกว่าจะสนับสนุนนะภาคเอกชนเนี่ยอีกภาคหนึ่งเนี่ยจะช่วยขับเคลื่อนแต่คนที่ทำสำเร็จให้ยั่งยืนเนี่ยคือประชาชนต้องลงมือทำอันนี้ก็คือพี่น้องประชาชนเป็นส่วนสำคัญ และอีกภาคหนึ่งที่สำคัญก็คือภาคของ สื่อสารมวลชน สื่อสารมวลชนนี่ก็ถือว่าเป็น กลไกสำคัญนะฮะในการที่จะช่วยนะครับในการสื่อสารภาพลักษณ์ต่างๆแล้วก็สร้าง ประชาสัมพันธ์ความรับรู้นะครับในพื้นที่ไหนเช่นการที่เขามี อย่างเช่นสินค้าโอท็อปที่มีศักยภาพเนี่ยถ้าเขาได้ได้สร้างความรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่เด็กเยาวชนเนี่ยเขาจะได้ประทับใจว่าเออในพื้นที่ของเขาในตำบลเขามีของที่ ที่ทุกคนเนี่ยข้างนอกรู้จักหมดเลยแต่คนข้างในไม่รู้จักเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสัมพันธ์ที่ที่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับสุดท้ายคือภาคประชาสังคมนะฮะที่อยู่ในในพื้นที่นั้นจะช่วยกันขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยครับจะช่วยกันขับเคลื่อนอย่างนี้แล้วเราก็จะเข้าสู่การเป้าหมายการพัฒนายั่งยืนนะทุกคนจะรู้นะฮะว่าสหประชาชาติเนี่ยนะเขามีการพัฒนายั่งยืนสิบเจ็ดข้อคือ เอส ดี จี สิบเจ็ดนะครับเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยโดยปลัดกระทรวงเนี่ยท่านก็พาผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดเลยไป เอ็ม โอ ยู ที่ ยู เอ็น นะเพื่อที่จะทำให้การพัฒนาเกิดความยั่งยืนที่แท้จริงเพราะทุกจังหวัดเนี่ยมันจะมีบริบทของมันอยู่แล้วก็คือมีเรื่องของความมั่นคงเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมและทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสี่เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่อยู่ในสิบเจ็ดข้อ ยู เอ็น นะครับถ้าใครได้อ่านเนี่ยมันก็จะไปแยกข้อย่อยออกมานะครับจังหวัดเนี่ยคือจุดแตกหักและซึ่งจุดแตกหักมากกว่านั้นก็คือเนี่ย อำเภอตำบลหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำสร้างให้ตำบลมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญที่กรมการชุมชนเนี่ยซึ่งมีพัฒนากรอยู่ในทุกพื้นที่เนี่ยจะได้ร่วมกันขับเคลื่อนครับ
แล้วตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีแนวทางหรือว่าเป้าหมายในการดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ก็เริ่มต้นนะครับเราก็ต้องสร้างความรับรู้นะครับโดยการจัดทำบันทึกความร่วมมือนะฮะซึ่งคนก็เรียกว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยแหละครับกับตำบลเป้าหมายแล้วก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายเพื่อร่วมการความร่วมมือนะครับทุกภาคส่วน ก็เริ่มตั้งแต่ผู้ว่าการจังหวัดนะฮะทางนายอำเภอนะฮะอันนี้ภาครัฐนะครับแล้วก็บุคลากรที่อยู่ในพื้นที่นะครับภาครัฐทั้งหมด รวมถึงทางเจ้าคณะนะฮะจังหวัดเข้าคณะ อำเภอเจ้าคณะตำบล เยอะก็ต้องรับรู้ร่วมกัน ทางภาคการศึกษาก็จะมีท่านผอ.โรงเรียนอะไรต่างๆนะฮะที่จะเข้ามาร่วม นะครับรวมถึงผู้นำในพื้นที่นะครับท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกองค์กรปกครองท้องถิ่นอันนี้ครับทุกคนเนี่ยจะมาร่วม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วก็ถ้ามีภาคเอกชนในพื้นที่เนี่ยก็จะมาร่วมด้วยอันนี้ก็คือสร้างความรับรู้ก่อนนะครับโดยการที่จะต้องทำความตกลงนะครับความร่วมมือกัน ในส่วนที่สองนะฮะเราก็ต้องจัดทำแผนนะฮะการขับเคลื่อน ซึ่งจังหวัดอำเภอเนี่ยตำบลเนี่ยเราจะมีประเด็นที่พัฒนาสามมิตินะฮะก็คือมิติด้านความมั่นคงนะครับมิติความมั่นคง มิติด้านความยั่งยืนอันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดนะครับของแต่ละมิตินะครับที่เราจะต้องขับเคลื่อน ในส่วนที่สามพอเราได้ เอ็ม โอ ยู แล้วก็จัดทำแผนเสร็จนะฮะเราก็ต้องประกาศวาระตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเมื่อเราประกาศเสร็จเนี่ยก็จะมีการขับเคลื่อนตามแผนนะครับโดยที่ผมเรียนเบื้องต้นแล้วมีเจ็ดภาคีเครือข่ายนะครับที่จะเข้ามาร่วมกัน ผลักดันนะครับเรื่องนี้ให้สำเร็จนะครับสุดท้ายพอเราทำทุกอย่างเสร็จเราก็มีการติดตามประเมินผลนะครับซึ่งก็ จะมีการยกย่องเชิดชูเกียรติของผู้ที่ได้ ได้รับอะไรการคัดเลือกนะครับว่าเป็นตำบลเข้มแข็งซึ่งปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็เคยทำเรื่องหมู่บ้านเข้มแข็งมานะครับซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสามบรมราชกุมารีเนี่ยท่านก็ได้พระราชทานรางวัลให้แต่ปีนี้เรายกระดับจากหมู่บ้านเนี่ยเป็นตำบลเพื่อจะให้ครอบคลุมพื้นที่ที่กว้างขึ้นแล้วก็มีเครือข่ายที่เยอะขึ้นนะครับซึ่งโครงการตำบลเข้มแข็งเนี่ยก็ดำเนินการทั้งหมดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอนะฮะก็อำเภอละหนึ่งตำบลนะซึ่งจะเริ่มดำเนินการไปแล้วนะครับเมื่อพฤศจิกายนหกห้าก็จะเสร็จสิ้นโครงการเนี่ยก็คือปีงบประมาณนี้คือกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้กำหนดพื้นที่ตำบลเป้าหมายในการพัฒนาแล้วนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบแปดตำบลนะฮะและตำบลเป้าหมายได้รับ การจัดทำแผนขับเคลื่อนและบันทึก เอ็ม โอ ยู ครับข้อตกลงนะฮะในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการความร่วมมือของเจ็ดภาคีเครือข่ายนะครับเพื่อมุ่งสู่ความมั่นคงมั่นคงและยั่งยืนนะครับโดยที่เราได้มี ประเด็นสำคัญนะครับที่เราต้องดำเนินการเนี่ยดังนี้นะครับก็คือหนึ่งตำบลมีการบริหารจัดการชุมชนนะครับโดยมีประชาชนเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยเขาเรียกปัจจัยสี่นะก็คือมีอาหารเพียงพอนะพอมีอาหารเพียงพอก็มีแล้วก็มีคุณค่าต่อโภชนาการด้วยเพราะเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อกินพอเราไม่ต้องซื้อกินเนี่ยสิ่งที่เราปลูกเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็เขาเรียกว่า ไม่มีสารเคมีเจือปนอย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นทำให้เราเนี่ยไม่มี สุขภาพที่ย่ำแย่นะฮะว่าเราก็มีสุขภาพที่ดีเพราะอาหารที่เราปลูกที่เรา ในพื้นที่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้บริโภคได้ด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ลดเป็นการลดรายจ่าย เนี่ยประชาชนก็ เราก็สร้างส่งเสริมให้มีงานทำเนี่ยเราก็สร้างเสริมการเรื่อง โอท็อป ซึ่งคนก็รับทราบนะผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะให้เขาได้ได้ดำเนินการอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็มีการรู้รักสามัคคีอันนี้เรื่องสื่อเรื่องเป็นเรื่องสำคัญมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน เราได้ยินโครงการที่ ก็ตลกนะผมฟังโครงการนี้ผมตลกทุกทีฝากบ้านไว้กับตำรวจผมก็งงว่าทำไมไม่ฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้านเพราะอะไรเพราะเราไม่มีความมั่นคงเราไม่แน่ใจเพื่อนบ้านไม่รู้จักกัน นะแต่ว่าถ้าถ้าอยู่ในพื้นที่ชนบทเนี่ยทุกคน รู้จักกันหมดแต่พอเริ่มชุมชนเมืองเนี่ยเห็นไหมหลายๆคนก็ บ้านมีอยู่บ้านจัดสรรบ้างบ้านอะไรไม่เคยคุยกันเลยพอจะไปไหนไกลๆไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเพื่อนบ้านมันจะมาขึ้นบ้านเราหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้ รายการชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็ง สองก็คือเศรษฐกิจที่ ชุมชนเข้มแข็งก็คือเมื่อกี้ก็เรียนนะครับก็คือเราก็ได้ส่งเสริมให้มีผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับมีการจัดการของสมาชิกรวมกลุ่มกันนะครับบางทีก็ทำต้นทางไปกลางทางปลายทางนะเช่นเรื่องผ้าเนี่ยผ้าไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่การ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะก็ทำวัตถุดิบขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาถักมาทอนะครับแล้วก็มาเมื่อทำเป็นทอเสร็จก็เอามาไปทำการตลาดออกขายออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือทำทั้งกระบวนการมีการรวมกลุ่มใครถนัดตรงไหนเนี่ยก็ก็ทำตรงนั้นนะฮะ สุดท้ายนะฮะประชาชนในตำบลก็น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเมื่อมาเป็นสู่การปฏิบัติซึ่งมี เป็นการเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะครับแล้วก็คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ อยู่ในพื้นที่นะครับของตัวเองได้อย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นการรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับโดยร่วมกับการดำเนินการร่วมมือของทุกคนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราได้ดำเนินการนะครับ
ท่านอธิบดีครับ โครงการนี้นับแต่เริ่มดำเนินการมาเนี่ย มีผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรแล้วก็ส่งผลต่อประชาชน หรือว่าประเทศชาติอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับ โครงการนี้ครับหมู่บ้านเข้มแข็งนะฮะซึ่งเราก็ได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีนะท่านได้พระราชทาน ต่อเนื่องนะครับปีที่ผ่านมาก็เป็น หมู่บ้านเข้มแข็งแล้วมีตำบลเข้มแข็ง ครั้งแรกนะอันนี้เป็นครั้งที่สอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยได้ให้ความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าเขาบอกว่า ถ้าหมู่บ้านเข้มแข็งแล้วเนี่ยตำบลก็จะเข้มแข็ง ถ้าตำบลเข้มแข็งแล้วอำเภอก็เข้มแข็ง อำเภอเข้มแข็งแล้วจังหวัดก็จะเข้มแข็งจังหวัดเข้มแข็งแล้ว ประเทศเราเนี่ยเราก็เข้มแข็ง ถ้าประเทศทุกประเทศเข้มแข็งเนี่ยโลกเราก็จะเข้มแข็งนะก็คือเราก็จะลดการพึ่งพานะครับแล้วก็ลดรายจ่ายมันก็จะเพิ่มรายได้ไปในตัวด้วยนะครับเราจะเห็นว่าสถานการณ์โลกใบนี้นะฮะก็จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรค ภัยพิบัตินะฮะต่างๆโรคภัยไข้เจ็บนะฮะรวมถึงบางทีก็เกิดสงครามที่เราได้ติดตามข่าวสารเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อถึงถึงภาวะที่ที่ กดดันบีบคั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะออกไปนอกบ้านได้แต่ถ้าเรามีทุกอย่างอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะบริโภคนะครับได้ในชุมชนด้วยนะครับชุมชนของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันบ้านเราเข้มแข็งแล้วที่บอกว่าแล้วก็ชุมชนเรามีความเข้มแข็งเนี่ยเราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะแล้วก็ที่สุดท้ายก็คือว่าคือหนุ่มสาวเนี่ยที่เขาไปทำงานไกลๆบ้านเนี่ยเขากลับมาทำงานที่บ้าน มันก็มีเมื่อเรามีทุกเจเนอเรชันอยู่ในในบ้านเราแล้วเนี่ยเชื่อมั่นว่าบ้านนั้นจะมีความสุขแน่นอนนะครับมีทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันอันนี้มันมันมันก็เหนือกว่าสิ่งอื่นนะนะครับแต่ว่าสิ่งจะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้มันก็เกิดอยู่ที่เราต้องมีเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง แล้วก็มีชุมชนที่แข็งในพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็ไม่ต้องออกไปอยู่ที่อื่นนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้การตลาดและออนไลน์มันมีหมดแล้วนะครับถ้าเราทำเนี่ยเรื่องของการค้าขายเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปไปมีหน้าร้านบางทีนะครับหน้าร้านก็อยู่ที่อยู่บนมือถือของเราเนี่ยทุกคนก็สามารถจะจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ เรามี เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลเราก็จริงๆอยากให้ทุกตำบลเนี่ยมีความเข้มแข็งหมดอะนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีบริบทที่ต่างกัน นะไอการที่ได้รับรางวัลเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะได้ทำให้คนอื่นเนี่ยได้ได้เห็นแล้วก็สามารถที่จะ เอามาเป็นตัวอย่างคนที่เข้มแข็งแล้วก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็ต้องไป ไปให้ไปทำให้ตำบลที่อยู่ข้างเคียงเนี่ยเข้มแข็งด้วยอันนี้เนี่ยคือคือเป้าหมายสำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นเป็น ปัจจัย ที่ที่ดีที่สุดนะฮะที่คนจะได้ช่วยเหลือกันเขาบอกความสุขของคนเนี่ยที่สำคัญก็คือได้รู้ช่วยเหลือคนอื่นถ้าเราได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วเนี่ยมันมันเขาเรียกว่าความสุขมันอยู่ที่ใจนะครับมันจะทำให้ทำความดีความดีก็จะอยู่คู่เรานะครับก็การที่เราได้ทำเรื่องนี้นะครับก็เชื่อมั่นว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มี ความรู้สึกว่าเออ บ้านที่เราอยู่ที่เราเกิดมาเนี่ยเราต้องมาใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยเพราะเราคิดว่ามีรายได้มันอยู่ข้างนอกแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราอยู่ในพื้นที่เรามีรายได้แล้วเนี่ย มันก็ ที่เราเคยคิดนะฮะไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆมีเงินเท่านี้ต้องไป ซื้อ ที่พักอาศัยเป็นต้นนะฮะซื้ออย่างเช่น คอนโดเงี้ยนะครับเงินเท่านี้อาจจะซื้อได้ห้องเท่านี้แต่เงินเท่านี้เท่ากันกลับบ้านเนี่ยซื้อได้ที่ได้หลายไร่เลยนะครับอันเนี้ยพอซื้อที่หลายไร่เราทำอะไรเราก็ทำขุดบ่อน้ำปลูกผักเลี้ยงไก่ไข่นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเพราะเราอยู่ในพื้นที่โดยโดยบริโภคสิ่งเหล่านั้นในพื้นที่ได้เนี่ยแล้วแล้วบ้านอื่นๆก็เป็นอย่างนี้ด้วยเป็นอย่างนี้ด้วยเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับใครปลูกไม่เหมือนกันก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับมาแลกเปลี่ยนกันพอปลูกได้เยอะๆเอาเอาไปขายได้อีกเพราะเราเราปลูกในสิ่งที่เราเราทานเราก็ไม่ได้ใส่สารพิษสารเคมีแล้วก็ เดี๋ยวนี้ครับทุกคนเนี่ยก็ก็รักษาสุขภาพนะครับถ้าเรายิ่งยิ่งปลูกของดีๆเนี่ยคนก็จะจะมี มา มาซื้อของเรานะครับ
สุดท้ายนี้ครับก็อยากให้ท่านอธิบดีได้เชิญชวนพี่น้องประชาชน มาร่วมพัฒนาครอบครัวพัฒนาชุมชน พัฒนาหมู่บ้านพัฒนาตำบลให้เกิดความเข้มแข็งต่อไปครับ
ก็ในฐานะของอธิบดีกรมชุมชนเนี่ยก็อยากเห็นสังคมไทยคือชนบทเนี่ย ที่มีทุกเจเนอเรชันอยู่ด้วยกันนะตามที่ผมได้กล่าวไว้แล้วเนี่ยโดยไม่ขาดช่วงตอนนะถ้าในพื้นที่เรามีทุกคนนะครับที่อยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยไม่ใช่มีแค่ คนแก่กับเด็กเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าอันเนี้ยคือเป้าหมายสำคัญนะครับแล้วเราก็จะทำให้ ส่งเสริมนะครับให้พนักงานของเราทุกคนเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ทั้ง เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน แล้วก็หากมีเรื่องราวอะไรที่กรมการชุมชนจะช่วยได้เนี่ยผมก็เชื่อมั่นว่าเป็นหน้าที่หลักของกรมเราอยู่แล้ว เขาเขาพัฒนาคือสร้างสรรค์เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าได้บอกว่าเนี่ยการพัฒนาคือสร้างสรรค์เราก็ พัฒนาชุมชนก็คือการสร้างสรรค์ชุมชนเราก็สร้างสรรค์ชุมชนให้เขาอยู่ดีมีสุขนะฮะแล้วก็มีอาชีพมีรายได้ครับ
ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านอรรษิษฐ์ สัมพันธรัตน์เป็นอย่างสูงที่ได้มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยยังมีเรื่องราวข่าวสารที่อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับรู้รับทราบอีกมากมายครับอยากให้ทุกท่านได้สื่อสารประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนพัฒนาตำบลให้เกิดความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจฐานรากมีความมั่นคงและก็เกิดความยั่งยืนต่อไปครับท่านสามารถติดตามข่าวสารของกรมการพัฒนาชุมชนได้ทางสื่อสังคมออนไลน์และก็รับชมรับฟังรายการพช.พบประชาชนย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์หรือทาง Facebook Fanpage กรมการพัฒนาชุมชนสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า